เบิ่งแม่เห็ดตะปุอยู่เป็นตาแพงคักเบิ่งแน่เป็นไหนพี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยแน่อุ้ยสะอ่อนดิ สะอ่อนคักเห็ด กำลังดอกจุ่มๆนี่ค่ะนี่ค่ะว้าย นี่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 เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่งขน้อยก็คือมาพอแต่เห็ดเฒ่าๆแต่ละพี่น้องชีวิตของข่อยนี่คือพอแต่ของเฒ่าๆแต่ละ พี่น้องเอ้ยนี่ มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วสิตนดิ วันนี้เดินอีกแล้วนะคะ เดิน เดินเดินเดิน เดินตามทาง แต่คงไม่ขึ้นไปหรอกค่ะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวัน วันนี้อีก เราจะลองขึ้นไปนิดนึงว่าจะไม่ขึ้นอีกแล้ว โอ้ยนี่เห็ด ป๊าดพี่น้อง ผุด เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดอีหยังมันหลายคักหลายแน่ แต่ว่ามีผู้ใดอันนั้นดอก กระยัน ป๊าดเห็ดอีหยังน่ะ เบิ่งก็ดู น้องเอ้ย โอ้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 ย ตายแล้ว ป๊าด เห็ดเผิงมันเน่าพี่น้อง เพีย หลายคักเนี่ย โอ้ยเฒ่าเต็มไปแล้วเพีย โอ้ย เห็ดเผิงมันเฒ่าพี่น้อง ตายแต่เสียดายดิ เฒ่าทิ่มไปแล้ว ยังไปก่อนแป๊บนึง อืม อาจจะมีคนย่างขึ้นอยู่หรอกนี่ ทางนี่ มีคนย่างอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมีแต่เฮาดอกย่าง เพื่ออื่นเพิ่นก็ย่างคือกัน ฮ่า บ่หนาวปานใด แปดองศาค่ะ ต้นไม้ นี่ เขาฟลานอยู่นี่ ใกล้ๆนี่ โอ้โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขอโทษขอโทษ ป๊าด ป๊าดเห็ดถิ่ม เน่าถิ่มเบิดพี่น้อง เพีย เห็ดข่อยมันเน่าถิ่มเบิด มันได้มาอาทิตย์หนึ่ง ว้ายนี่เด้นี่เด้นี่เด้ พี่น้อง พออีกแล้วนี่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 เห็ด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  เห็ดพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเด้อพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วดอกนึงนี่ ว้าย เนี่ย หาอีกหาอีก นี่พี่น้องเอ้ย เป็นได้แล้ว คักบ่ พอแล้วดอกนึง มันต้องกินได้นี่เห็ดนี่นะต้องกินได้ ว้ายนี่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 มีอีกแล้วดอกหนึ่งดอกหนึ่งนี่พี่น้อง นี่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 พี่น้องพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูนี่ โอ้ย โอ้ย นี่ก็เจ้าอะ โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ ผู้ที่เขากินเป็นน่ะเขาหาอยู่ นี่ค่ะ นี่นี่นี่พ้ออีกแล้วเหรอพ้ออีกแล้วดอกหนึ่งดอกหนึ่ง พี่น้องพ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่เป็นสามดอกพี่น้อง แม่นแม่นแม่น เฮ็ดเผิงเกาลัดเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าเฮ็ดเผิงเกาลัด นี่พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพ้ออีกแล้วนี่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  ว้าย หักบ่งามจ่อยเฒ่า ป๊าดเห็ด จักแม่นเห็ดอิหยังพี่น้องเอ้ย หลายคัก ว่าสิบ่มาหาเห็ดล่ะ ก็ยังดันได้มาอีกพี่น้องเอ้ย ของมันมักเนาะ อยากเห็นแบบ เห็ดเผิงเห็ดโคโม่นะแม่พี่น้อง อย่าปากอย่าปากเพราะว่ามันไกลบ้านเขาเจ้านี่บ้านเขาเจ้าอยู่นี่ เขาเจ้าสิด่าหัว มาหาเอาเห็ดเขาก็สิว่า ปกติมันก็สิออกแบบนี้เดะ เห็ดเกาลัดน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ส่ำนี้ เห็ดน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบ่สำบาย โอ้ยเฒ่าทิ่มเบิดนี่ เฒ่าทิ่มพี่น้อง อืม โอ้มีคนมาตัดเอาอยู่นี่ โอ้ เขาเจ้ามาหาอยู่พี่น้องโอ้ยนี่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  โอ้ยหักใจตะลิตน ป๊าดพี่น้องเอ้ย นี่ ส่องนี่กันนะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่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 พี่น้อง ดูว่าน่าจะเฒ่าอีก นี่ นี่เป็นจังไดพี่น้อง งามบ่งามบ่ เฮ็ดเผิ่ง เฮ็ดเผิ่งหยังพวกเจ้าว่านี่ ว้ายนี่น้ำนี่น้ำพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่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 พี่น้องเอ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้าว งามบ่พี่น้องงามบ่ นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง นี่ มันเถาทิม ใช้อีกดอกหนึ่ง อันนี้ดอกตุ่มตุ่ม ดอกตุ่มตุ่มพี่น้องดอกตุ่มตุ่มนี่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 มันกำลังออก นี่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  พี่น้องเอ้ยนี่นี่ หลายอยู่ ไว้ พระเจ้า นี่ค่ะทีเดียวค่ะพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วเฮ็ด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  เฮ็ดพี่น้องนี่ เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงนี่ดอกหนึ่งบักไงบักไงพี่น้องดอกบักไง นี่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยพอแต่เฮ็ดเฒ่าแต่ละข่อยนี่ เฮ็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย เอาแต่ดอกนี่ ชีวิต นี่พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฒ่าเฮ็ดเฒ่า ชีวิตข่อยนี้คือพอแต่เฮ็ดเฒ่าแต่ละเฮือนี่ ไม่แต่เฮ็ดเฒ่าเอาอะไร น้องเอ้ย บ่ เห็นบ่เนี่ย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 พี่น้องเอ้ย เนี่ย อันนี้มันเฒ่าทิ่มตะลิโตน โอ้ยชีวิตข่อยนี่คือมาพอแต่อันเฒ่าๆแต่ละ นี่พี่น้องเบิ่งไหม นี่ บ่นี่ อืม เนี่ย หลายคัก ซ้ำสิกิน เนี่ยมันออกในต้นไอ้นี่ พี่น้องนี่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  เห็ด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  ป๊าด ดอกบักไงพี่น้องเลยนี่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 ใส่อีกดอกหนึงนี่ ว้าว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 นี่ค่ะนี่ค่ะป้าอุ้ย คือมาเพาะคือมา อุ้ยดอกมันหลุดพี่น้องแต่เล็กโตนข่อยแต่ละ นี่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 เบิ่งแม่นี่ พี่น้องเอ้ยเห็ดโคโมอยู่นี่ดิเบิ่งแน่นี่ แต่แซ่บคักบ่พวกเจ้าว่า อืม นี่พี่น้องนี่นี่นี่ไปตาหักไปตาแพงเห็ดตะปุอยู่ พี่น้องเอ้ย เป็นยังไง เฮ็ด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 ป๊าดพวกเจ้าว่าเฮ็ดอีหยังนี่ ป๊าดดอกมันเริ่มเพิ่มพี่น้อง มาดูมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งกินได้บ่พี่น้องช่วยบอกให้แน่นี่มึงได้เห็ดอื้อคืออยู่นี่นะ พี่น้องเอ้ยพูน่ะพูน่ะ โอ้ยโพดโพเห็ด พี่น้องเอ้ย คอยลา สะอ่อนเห็ดบ้านเพิ่นเก่ง เห็ดโคโมอยู่ ฉันบ่มีวิดีโอ มาหลายมื้อแล้ว เป็นทางย่างไป ไปในเมืองเด้พี่น้องบ่แม่นว่าที่อันนั้นได้นี่แหละ เป็นได เดินไปในเมือง มื้อนี้วันเขาเฮ็ดงานแค่แม่น อากาศดีๆเสาร์อาทิตย์นี่คนก็สิมาเด้อพี่น้อง คนก็สิย่างทางรถไฟเพิ่น อันนี้ก็ทางรถไฟนะจ๊ะ ทางรถไฟเขานะคะ สิมีคนย่างอยู่แต่ว่าก็บ่หลาย ฟูเกล ฟูเกล วาย ก็จะจูดออกมากระโพดในวันฮาโลวีนนะพี่น้อง เออ ก็งงนำพระเจ้าอยู่ เป็นหยังพระเจ้าคือมาดูด เจ็บเป็นเอ็นป่วย อันนี้จักต้นอีหยังพี่น้องหมองตั้งรถไฟ โอ้ยกระเจ้า อันนี้บอลคนอันคล้ายๆเป็นโค้ชฟุตบอลนี่อย่างนี้แหละ เขาตายพี่น้อง ฮัลโหล ทางรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ ทางรถไฟ ทางรถไฟค่ะ เป็นไง ทางรถไฟประเทศเยอรมนี วันนี้อากาศอยู่ที่ อากาศอยู่ที่ แปดองศาค่ะ แปดองศาถึง เป็นไงคะ สวยไหม มีแสงแดด ถามว่าคิดถึงบ้านไหมคิดถึงค่ะ คิดถึงกินฮอดบ้านเด้พี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้เนาะ แต่ก็บ่มีไผให้คิดฮอดอยู่พุ่น